สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกับช่อง Art Photography นะครับ ในวันนี้เราได้ทำการเปิด pass ฟรีนะครับใน Retro Star Pass นะครับ และได้รับนักเตะเพิ่มเติมเข้าสู่ทีมนะครับ ได้แก่ พัมพระรำพัมพาม พัมพัมพาม ยังไม่มาอีก ทำทารารัมทำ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  ได้แก่ เป็นนักเตะจากทีมชาติเยอรมันนะครับในตำแหน่งแบ็กซ้ายได้แก่ฟิลิป ลาห์มนะครับผมซึ่งเป็น อดีตกัปตันทีม บาเยิร์นมิวนิกนะครับแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับและทีมชาติเยอรมันนะครับฟิลิป ลาห์มนะครับมีค่า OVR รวม136นะครับรวมการ train 30นะครับมีความถนัดเท้าขวา5เท้าซ้าย4นะครับผม มีค่า skill อยู่ move อยู่4ดาวนะครับ คุณสมบัติคือการเร่งความเร็วอยู่ที่165นะครับความเร็วการวิ่งอยู่ที่133นะครับ การควบคุมตำแหน่ง118พลังยิง116นะครับการส่งลูกใกล้147การส่งลูกไกล157นะครับ การมอง167การเปิดบอล168นะครับการเลี้ยงลูก149การควบคุมบอล153นะครับความว่องไว146ปฏิกิริยา140 179นะครับ การสไลด์แบบ tackle 161นะครับความก้าว111และการกระโดด114นะครับ มีสมบัติความสูงที่1เมตร70นะครับน้ำหนัก66กิโลกรัมมีความขยันในการบุกสูงมีความขยันในการตั้งรับสูงนะครับ คุณสมบัติเน้น tackle นะครับคุณสมบัติ playmaker นะครับผมและคุณสมบัติเล่นเพื่อทีมมีค่า skill boost คือปฏิกิริยานะครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ